สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูวิมลสุขจันทร์หรือคุณครูนุกในรายวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำที่มีความหมายโดยนัยกันนะคะ คำไทยเป็นสิ่งสำคัญที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารกัน คำมีความหมายได้หลายอย่าง อาจเปลี่ยนแปลงได้เมื่อนำไปใช้ในการสื่อสารกัน ประโยคนั้นจะมีความหมายตามเจตนาของผู้ส่งสาร เมื่อนักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ คำ คือเสียงที่เปล่งออกมาแล้วมีความหมาย คำทุกคำล้วนมีความหมายทั้งสิ้น ซึ่งอาจจะมีความหมายโดยตรง หรือมีความหมายโดยนัยในเชิงของการเปรียบเทียบก็ได้ค่ะ คำที่มีความหมายโดยตรง คือคำที่มีความหมายที่แปลตามรูปศัพท์ หรือความหมายที่ระบุไว้ตามพจนานุกรม เช่น เต่า เด็กๆจะทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ว่าเต่าคือชื่อสัตว์เลื้อยคลานที่มีกระดองหุ้ม มีสี่ขานั่นเองค่ะ หิน ลักษณะของหินก็จะประกอบไปด้วยแร่ชนิดเดียว หรือหลายชนิดรวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาติ ดาว สิ่งที่เห็นเป็นดวงบนท้องฟ้าในเวลามืด เก้าอี้ที่สำหรับนั่งและมีขา เพชรเป็นชื่อแก้วที่แข็งที่สุดและมีน้ำแวววาวกว่าพลอยอื่นๆค่ะ ตัวอย่างประโยคความหมายโดยตรงมีดังนี้ค่ะ 1. พี่ชายของฉันชอบเลี้ยงเต่า 2. น้องชายของฉันชอบเก็บก้อนหินที่ทะเล 3. คืนนี้มีดาวเต็มฟ้าเลย 4. เพื่อนของฉันเดินชนเก้าอี้ 5. คุณแม่ชอบเพชรเม็ดนี้มาก ต่อไปเราไปดูความหมายโดยนัยกันต่อเลยค่ะ ความหมายโดยนัย ความหมายโดยนัย คือ ความหมายที่แฝงอยู่ในคำหรือข้อความนั้นๆ ที่ก่อให้เกิดความรู้สึกต่างกันไป อาจเป็นทางดี หรือไม่ดีก็ได้ ตัวอย่างประโยคความหมายโดยนัย เช่น เต่า หมายถึง เชื่องช้า ต้วมเตี้ยม หิน หมายถึง ความยาก แข็งมาก เหี้ยมโหด ดาว หมายถึง บุคคลที่เด่นในทางใดทางหนึ่ง เก้าอี้ หมายถึง ตำแหน่ง เพชร หมายถึง บุคคลที่มีคุณค่า ตัวอย่างประโยคความหมายโดยนัย ในการเปรียบเทียบ เช่น เธอคนนี้ทำงานเหมือนกับเต่าเลย ซึ่งหมายถึงว่าเธอคนนี้ทำงานช้ามาก ข้อสอบชุดนี้หินมาก ซึ่งหมายถึงข้อสอบชุดนี้ที่ทำมันยากมาก รุ่นพี่คนนี้เป็นดาวประจำโรงเรียน ซึ่งหมายถึงว่ารุ่นพี่มีความโดดเด่นมากในโรงเรียนนี้ ผู้บริหารสูงสุดของบริษัทนี้โดนแย่งเก้าอี้ ซึ่งหมายถึงว่าผู้บริหารหรือผู้ที่มีตำแหน่งใหญ่ในบริษัทโดนยึดตำแหน่งหน้าที่ เธอเป็นเพชรน้ำเอกของวงการเพลง ซึ่งหมายถึงว่าเธอคนนี้เป็นบุคคลที่สำคัญในวงการเพลง ต่อไปเราไปดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างในความหมายโดยนัยในการเปรียบเทียบกันต่อเลยค่ะ ในความหมายโดยนัยอาจไม่ตรงตามกับรูปคำแต่มักใช้เป็นคำเปรียบเทียบหรือสำนวนจากประโยคต่อไปนี้ค่ะ เช่น นางแบบคนนี้เปรี้ยวมาก คำว่าเปรี้ยวในที่นี้คือมีลักษณะปราดเปรียว โฉบเฉี่ยวนำสมัย เชื่อมั่น ชอบสมาคม เป็นการเปรียบเทียบกับลักษณะของผลไม้ หรือมะนาวที่มีรสเปรี้ยวมาก
ความหมายโดยนัยเป็นคำที่ใช้ในการเปรียบเทียบ ซึ่งความหมายของคำในแง่มุมอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ความหมายหลัก หรือความหมายที่รู้กันโดยทั่วไป เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ความหมายแฝง ดังนั้นนักเรียนต้องแปลและตีความหมายของคำและใช้คำให้ถูกต้องตามความหมายสำหรับวันนี้ ครูนุกต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ